สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับคุณครูขวัญนะคะ หน่วยที่ 26 คมนาคม เรื่องที่ 1 ทางบก ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ คุณครูขวัญก็มีนิทานมาฝากเด็กๆหนึ่งเรื่อง เดี๋ยวเราไปฟังนิทานแล้วก็ตอบคำถามในนิทานกันก่อนนะคะ นิทานเรื่อง เจ้าสี่ล้อพาเที่ยว วันนี้เป็นวันปิดเทอม น้องก้องดีใจมาก เพราะจะได้พาเพื่อนๆไปเยี่ยมคุณยาย ปีนปีน นั่นคุณตาขับเจ้าสี่ล้อมารับน้องก้องแล้ว น้องก้อง น้องโบ และหนูมาลี รีบลากกระเป๋าลงมา แล้วพากันขึ้นไปนั่งบนเจ้าสี่ล้อ คุณตาเตือนเสมอๆว่า เมื่อนั่งแล้วต้องรัดเข็มขัดเพื่อป้องกันอันตราย เผื่อว่าเจ้าสี่ล้อเกิดตกใจ เวลาที่มีตัวอะไรวิ่งผ่านหน้า เด็กๆจะได้ไม่หัวแตก น้องก้องจำที่คุณตาสอนได้ จึงรีบเตือนเพื่อนๆว่า อย่าลืมล็อกประตูรัดเข็มขัดนะครับ เจ้าสี่ล้อของคุณตายิ่งขี้ตกใจอยู่ด้วย ขณะที่เจ้าสี่ล้อของคุณตาอยู่บนถนน น้องก้องมองเห็นรถที่มีสองล้อแล่นฉิวผ่านหน้าไป แต่ทำไมเขาไม่รัดเข็มขัดเหมือนน้องก้องนะ คุณตาบอกน้องก้องว่า รถแบบนั้นเรียกว่ารถจักรยานยนต์ ไม่มีเข็มขัดเหมือนเจ้าสี่ล้อของตา แต่ผู้ขับขี่ทุกคนต้องสวมหมวกกันน็อกเพื่อป้องกันอันตราย น้องก้องพยักหน้าพร้อมกับมองตามรถจักรยานยนต์ด้วยความสนใจ ดูเหมือนน้องก้องจะลืมเจ้าสี่ล้อของคุณตาไปเลยทีเดียว ดูโน่นสิ อะไรเล่นฉิวอยู่ในแม่น้ำนะ น้องโบร้องบอกน้องก้องเสียงดัง น้องก้องรีบหันมาดูทันที หนูมาลีบอกว่า เรือไงก้อง ดูสิ เล่นแข่งกับเจ้าสี่ล้อของคุณตาแล้ว ขณะนั้นคุณตาก็เลี้ยวซ้าย น้องก้องจึงหันไปมองเห็นแค่ท้ายเรืออยู่ลิบๆ น้องก้องเสียดายมาก แต่เมื่อมองขึ้นไปบนฟ้า ลูกโป่งยักษ์ น้องก้องร้องเสียงดัง พร้อมกับชี้ไปบนท้องฟ้า น้องโบและหนูมาลีหัวเราะขึ้นพร้อมกัน นั่นคือบอลลูนนะก้อง น้องก้องบอกว่า รู้แล้ว แต่ว่ามันเหมือนลูกโป่งยักษ์จริงๆนะ ดูสิ มีคนอยู่บนนั้นด้วย น้องก้องและเพื่อนๆ เงยหน้ามองตามบอลลูนยักษ์ลอยห่างออกไป น้องโบหันมาถามคุณตาว่า คุณตาคะ นอกจากบอลลูนแล้วก็ยังมีเครื่องบินใช่ไหมคะ ที่ลอยได้ คุณตาพยักหน้า น้องก้องบอกว่า ทำไมเราไม่ขึ้นเครื่องบินไปหาคุณยายล่ะครับ เร็วดี คุณตาบอกว่า เครื่องบินเป็นการเดินทางที่เร็วมากก็จริงนะเด็กๆ แต่ที่ตาเลือกพาเด็กๆเดินทางไปกับเจ้าสี่ล้อของตา เพราะจะได้เรียนรู้อะไรอีกมากมายระหว่างที่เราเดินทางไปหาคุณยาย ดีไหมล่ะ ได้เที่ยวไปด้วย ได้เรียนรู้ด้วย หลานของตาจะได้เก่งทุกคนไงล่ะ เด็กๆทุกคนยิ้มอย่างพอใจ แล้วผลัดกันถามคำถามกับคุณตาไปตลอดทางจนถึงบ้านคุณยาย นิทานจบแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆมาตอบคำถามในนิทานกันนะคะ คำถามข้อที่1 คุณตาเคยเตือนเรื่องใดกับน้องก้องเสมอเมื่อเวลานั่งรถ เด็กๆจำได้ไหมคะ ติ๊กต๊อก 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 คำตอบข้อนี้นะคะ คุณตาเตือนเรื่องต้องรัดเข็มขัดเพื่อป้องกันอันตราย เวลาเด็กๆนั่งรถนะคะ เด็กๆจะต้องรัดเข็มขัดทุกครั้งเพื่อป้องกันอันตราย คำถามข้อที่2 คนขี่รถจักรยานยนต์ควรสวมอะไร เด็กๆจำได้ไหมคะ ติ๊กตอก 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 คำตอบในข้อนี้นะคะ คนขี่รถจักรยานยนต์ควรสวมหมวกกันน็อก คำถามข้อที่3 น้องโบเรียกน้องก้องเพื่อดูอะไร และน้องก้องเห็นอะไรบนท้องฟ้า เด็กๆจำได้ไหมคะ ติ๊กตอก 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 คำตอบในข้อนี้นะคะ น้องโบเรียกน้องก้องเพื่อดูเรือ และน้องก้องมองเห็นบอลลูนบนท้องฟ้า เรามาตอบคำถามกันอีกหนึ่งข้อนะคะ คำถามข้อที่4 มีอะไรบ้างที่สามารถลอยได้นอกจากบอลลูน เด็กๆจำได้ไหมคะ ติ๊กตอก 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 คำตอบในข้อนี้นะคะ สิ่งที่ลอยได้นอกจากบอลลูนก็คือเครื่องบินนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆตอบคำถามในนิทานกันถูกหรือเปล่าคะ เราตอบคำถามในนิทานกันไปแล้วนะคะ คราวนี้คุณครูจะให้เด็กๆมาดูว่าการเดินทางทางบกคืออะไร การเดินทางทางบกคือการเดินทางจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง โดยใช้ยานพาหนะเคลื่อนที่บนบก เด็กๆสังเกตดูในภาพนะคะ ในภาพก็คือภาพยานพาหนะที่เคลื่อนที่บนบก ต่อไปนะคะ เราจะมาดูข้อดีและข้อเสียของการเดินทางทางบก ข้อดีคือ เดินทางไปได้ทุกที่ สะดวก ค่าใช้จ่ายถูกกว่าการเดินทางทางอื่น ข้อเสียคือ เปลืองเชื้อเพลิง เกิดอุบัติเหตุง่าย ใช้เวลาในการเดินทางนาน ต่อไปเรามาดูนะคะว่า ยานพาหนะทางบกมีอะไรบ้าง เด็กๆดูภาพแรกกันเลยค่ะ ภาพที่คุณครูนำมาให้ดูก็คือภาพของรถยนต์ รถยนต์นะคะ จะเป็นรถที่มี4ล้อแล้วก็มีหลังคา รถยนต์จะสะดวกสบายสำหรับการเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ เรามาดูภาพต่อไปกันค่ะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ ภาพนี้ก็คือภาพของรถจักรยานยนต์ รถจักรยานยนต์นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด2ล้อ และเวลาขี่รถจักรยานยนต์นะคะ เราจะต้องสวมหมวกกันน็อกด้วยทุกครั้ง ภาพต่อไปค่ะ ภาพนี้คือภาพรถอะไรคะ ภาพนี้ก็คือภาพของรถจักรยาน รถจักรยานนะคะ ก็จะมี2ล้อ เหมือนกับรถจักรยานยนต์ แต่รถจักรยานนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำมัน ส่วนรถจักรยานยนต์นะคะ จะต้องเติมน้ำมัน ภาพต่อไปนะคะ ก็จะเป็นภาพของรถไฟ รถไฟนะคะ ก็จะเป็นขบวนยาวๆแบบนี้ แล้วก็มีล้อหลายๆล้อนะคะ เวลารถไฟจะเคลื่อนที่ รถไฟจะต้องเคลื่อนที่อยู่บนรางของรถไฟ ต่อไปนะคะ เป็นภาพรถบัส รถบัสนะคะ จะสามารถนั่งได้หลายๆคนแบบในภาพเลยนะคะ และสามารถใช้ในการเดินทางไปต่างจังหวัดได้ เรารู้จักยานพาหนะทางบกไปแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆมาทบทวนอักษรภาษาอังกฤษที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวนี้คือตัวอะไรคะ ตัวนี้ก็คือตัว F F F ตัวต่อไปค่ะ ตัว G G เก G เก ตัวต่อไปนะคะ ตัว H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  ตัวต่อไปค่ะ ตัว I I E I E อีกหนึ่งตัวนะคะก็คือตัว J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  คราวนี้เด็กๆมาอ่านพร้อมกับคุณครูนะคะ F F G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  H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  I E I E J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  เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนภาษาอังกฤษที่คุณครูนำมาให้เด็กๆทบทวนวันนี้ด้วยนะคะ เราทบทวนอักษรภาษาอังกฤษไปแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆมาช่วยกันนับจำนวนคนที่รอขึ้นรถนะคะ แล้วก็ขีดเส้นเฉียงทับตัวเลขที่เป็นคำตอบ คำตอบจะอยู่อีกฝั่งนะคะ คำตอบจะมีเลข 5 กับเลข 4 นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆมานับจำนวนเด็กที่ยืนรอรถอยู่ตรงนี้นะคะ ว่ามีกี่คน เรามานับพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 เด็กที่ยืนรอรถนะคะ มีจำนวนทั้งหมด 5 คน เด็กๆลองดูสิคะว่าเลข 5 อยู่ช่องไหนคะ ช่องข้างบนหรือว่าช่องข้างล่างคะ เลข 5 อยู่ช่องข้างบน เด็กๆก็ขีดเส้นเฉียงทับเลข 5 แบบนี้นะคะ เรามานับจำนวนคนที่ยืนรอรถกันอีกนะคะ เด็กๆนับเลยค่ะ 1 2 3 จำนวนคนที่ยืนรอรถนะคะ มีจำนวนเท่ากับ 3 แล้วเด็กๆก็มาดูตัวเลขอีกฝั่งนะคะ อยู่ข้างบนหรือว่าอยู่ข้างล่างคะ เลข 3 อยู่ข้างบนหรือว่าอยู่ข้างล่างเอ่ย เลข 3 นะคะ อยู่ข้างบน เด็กๆก็ขีดเส้นเฉียงทับเลข 3 แบบนี้นะคะ เรามานับจำนวนคนที่ยืนรอขึ้นรถอีกหนึ่งข้อนะคะ เด็กๆช่วยกันนับเลยค่ะ 1 2 นับได้ 2 ใช่ไหมคะ แล้วเรามาดูอีกฝั่งนะคะว่าเลข 2 อยู่ช่องข้างบนหรือว่าช่องข้างล่างคะ เลข 2 นะคะ อยู่ช่องข้างล่าง เด็กๆก็ใช้ดินสอนะคะ ขีดเส้นเฉียงทับเลข 2 แบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมานับระยะทางของการเดินทางของรถนะคะ ว่าเดินทางไปเท่าไหร่นะคะ เด็กๆนับจำนวนแล้วก็มาเขียนตัวเลขในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ การนับระยะทางเราจะนับกันแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆสังเกตดูในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ช่องสี่เหลี่ยมจะเป็นช่องอยู่นะคะ ก็จะมีเส้นที่ขีดแต่ละช่องนะคะ เราก็นับไปแต่ละช่องเลย นับแบบนี้นะคะ 1 2 3 4 5 เรานับได้ 5 ใช่ไหมคะ เด็กๆก็มาเขียนเลข 5 ในช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เรามานับระยะการเดินทางกันอีกหนึ่งข้อนะคะ นับแบบที่คุณครูบอกเมื่อกี้เลยค่ะ นับไปทีละช่องนะคะ 1 2 3 4 5 เรานับได้ 5 นะคะ เราก็มาเขียนเลข 5 ในช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะ ทำแบบนี้นะคะ คุณครูสอนจบแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นงานที่เด็กๆจะต้องทำมาส่งนะคะ อยู่ในชุดบันทึกร่องรอย เล่ม 4 หน้า 33 กับหน้า 34 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้า 33 กันก่อนค่ะ ให้เด็กๆนับจำนวนคนที่รอขึ้นรถนะคะ แล้วก็ขีดเส้นเฉียงทับจำนวนตัวเลขที่เป็นคำตอบนะคะ อันนี้คุณครูสอนไปแล้ว เด็กๆก็สามารถทำตามที่คุณครูสอนได้เลยนะคะ ต่อไปเรามาดูหน้าที่ 34 หน้าที่ 34 นะคะ เด็กๆนับระยะทางของการเดินทางนะคะ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็มาเขียนตัวเลขในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ใบงานนี้คุณครูก็สอนไปแล้ว เด็กๆสามารถทำตามที่คุณครูสอนได้เลยนะคะ ต่อไปมาดูในชุดเสริมทักษะนะคะ ในชุดเสริมทักษะให้เด็กๆช่วยนำทางครอบครัวของน้องฟ้า เดินทางไปสวนสัตว์ตามอักษร F G H I J โดยระบายสีภาพบอกการเดินทางเรียงลำดับชุดอักษรนะคะ ให้ไปถึงสวนสัตว์เลย เด็กๆสามารถทำตัวอย่างได้เลยนะคะ เราจะระบายสีตั้งแต่ตัว F G H I J แล้วเด็กๆก็ระบายเรียงมาเลยนะคะว่า F G H I J เรียงลำดับจากทางไหนนะคะ เพื่อที่จะไปสวนสัตว์ คุณครูสอนจบแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนเรื่องที่คุณครูสอนด้วยนะคะ ว่าวันนี้เราเรียนอะไรกันไปบ้าง แล้วเราค่อยมาเจอกันในหน่วยถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ